ชีก็ขอให้ดวงจิตทั้งหลายไม่ว่าจะ กายทิพย์ หรือกายมนุษย์ก็ดีก็ขอให้ทุกท่าน พ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานทุกๆดวงจิตกันเถิดสาธุ
นิมนต์แม่สุน
สาธุ นุวันโนสุขังพลัง
แม่สนกับแม่อะไรล่ะ อาจารย์มาแล้ว อาจารย์มาอีกแล้ว แล้วไงแล้วน่ะแล้ว เป็นเบาหวานจังไงล่ะ
นี่ด้วย
เห็ดหัวติ
ขอกราบนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย กราบนอบน้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์พระพุทธเจ้าน้อยกราบนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ผู้ที่อยู่ในงานพิธีนี้ทุกท่านนะคะแม่ชีกุศลวงศ์รุ่งอนันต์ค่ะ แม่ชีกุศลนะคะได้ รู้จัก แม่ชีมนฤดีปาเส ตั้งแต่ยังทำงานอยู่แล้วก็เข้ามาปฏิบัติธรรม เป็นระยะระยะที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชเวลามีการจัดคอร์สปฏิบัตินะคะ ตอนนั้นน่ะเข้ามาบ่อยๆก็ได้ทราบว่าสภาวธรรมของแม่ชีมนฤดีปาเสเนี่ยท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ในสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชแล้วเป็นพระอรหันต์องค์ที่สอง เพราะฉะนั้นการมา ปฏิบัติธรรมครั้งต่อๆไปเนี่ย แม่ชีมนฤดีปาเสท่านน่ะจะไม่ค่อยสบายท่านก็จะนั่งอยู่ ข้างนอกบนแคร่นะคะแล้วเราก็เวลามาถึงเนี่ยเราก็จะเข้าไปกราบท่าน เพราะว่าท่านเนี่ย เป็นคนที่ให้พรเก่ง พอเข้าไปกราบท่านแล้วเนี่ย ท่านก็จะเล่าให้ฟังว่าที่ท่านนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ย เวลาท่านหลับตาเนาะท่านบอกว่า ดวงจิตเนี่ย เข้ามาเรียนรู้ธรรมะกึ่งพุทธกาลกันเยอะแยะมากมายเต็มแน่นไปหมดเลยก็หลายคนที่ไปลุมล้อมแม่ชีมนฤดีปาเสก็จะซักไซ้กันว่าเป็นยังไง ท่านก็จะเล่าให้ฟังว่าดวงจิตเนี่ยก็มี ทั้งดวงจิตดวงใหญ่ดวงจิตดวงเล็กสว่างมากสว่างน้อยแน่นไปหมดเลย ลูกๆเนี่ยเคยเห็นเวลาคนเป่า เป่าฟองสบู่ไหม ดวงจิตอาจจะเป็นลักษณะนั้น แต่พอดีคุณแม่ท่านก็เล่าเป็นภาษาอีสานเนาะแล้วแม่ชีก็พยายามฟังแล้วก็แปล ก็เลยได้อ๋อ มหาวิชชาลัยธรรมิกราชเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะมนุษย์เท่านั้นที่เข้ามาเรียนรู้ศึกษายังมี ทางโลกทิพย์ทางเทวดาและดวงจิตทั้งหลายนะเข้ามาเรียนด้วย ตอนนี้หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้เข้ามาบวชปฏิบัติที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชแล้วก็ได้ไป ศึกษาฝึกฝนอยู่ที่วัดพุทธเจ้าศรีเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไปอยู่ที่โน่น1 พรรษาพอกลับมาเนี่ย ก็พบว่าแม่ชีมนฤดีปาเสเนี่ยก็ไปไปมามาโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ เพราะว่าไม่สบาย สุดท้าย ก็ได้รับข่าวว่าท่านละสรีระสังขารแล้วเรียบร้อย เมื่อ2 วันที่แล้วหลวงพ่อพระอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปรับศพ รับสรีระสังขารของแม่ชีกัน ซึ่งจะเดินทางมาถึงจากโรงพยาบาลมหาราช เราก็มารอกันที่บ้านหลังนี้นะคะ พอมาถึงเนี่ยสิ่งที่เราเห็น ที่ สรีระสังขารของ